สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้เราพาเพื่อนเพื่อน FC มาเที่ยวตลาด ภูสิงห์นะคะเพื่อนๆ เรายัง อยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้เรามีโอกาสได้มา ถ่ายทำตลาด เย็นนะคะอำเภอภูสิงห์นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ FC คือฝั่งนี้เราก็จะเห็นมาที่อยู่ข้างหลังเราก็จะเป็นตลาดนะคะ ที่จะเข้าไปบ้านคลองสารนะคะ เนี่ยเส้นฝั่งนี้ที่เรา ชี้ให้กับ FC ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตลาดตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราอยู่ก็จะอยู่ที่ตรง DC Mobile นะคะ ก็จะมี ห้างมีร้านทวีกิจนะคะ ก็จะมีร้านทวีกิจ2นะคะ เดี๋ยวให้เราชมบรรยากาศ เดี๋ยวเราค่อยไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งที่ชี้ให้กับ FC ดูนั่นก็จะเป็นตลาดเย็นนะคะ เดี๋ยวไปเดินตลาดเย็นกันว่าจะเหมือนกับตลาดที่สุรินทร์บ้านเราไหมนะคะ ก็ยังอยู่ที่อำเภอภูสิงห์เราจะกลับวันเสาร์นะคะเพื่อน เพื่อน FC เกิดขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ลงคลิปไม่ได้นะคะ ตอนเช้านะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปตอนเที่ยงนะคะเพื่อน FC ลงคลิปลงช็อตไม่ได้นะคะ เราก็แก้ไขได้แล้วนะคะ เพิ่งจะอัพคลิปลงนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศนะคะ ทางนี้ไปก็จะออกไป ศรีสะเกษออกไปอำเภอนะคะโรงพยาบาลภูสิงห์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะไป บนถนนเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตลาด น้อยภูสิงห์นะคะ เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้เราอยู่พิกัด DC Mobile นะคะ ขายซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมติดฟิล์มนะคะเพื่อน เราอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นกัน พิกัดนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้ไปนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวชมบรรยากาศนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินไปตลาดกันนะคะ ก็จะเป็นลูกสาวลูกสะใภ้ก็จะมาขายของด้วยนะคะเพื่อนๆ ขายอยู่ที่ตลาด ข้างหน้าเรานะคะ เราไปดูว่าตลาดใหญ่ไหมนะคะ ก็จะมัน เป็นตลาดย่อมๆนะคะเพื่อนๆก็คงจะไม่เหมือนที่ตลาดแถวอำเภอเมืองของเรานะคะ ก็บริเวณ ตลาดน้อยภูสิงห์นะคะ หนูเขาเรียกตลาดอะไรลูก หนูคะ น้องคะ น้องหวัดดีจ้าลูกเขาเรียกตลาดอะไรคะ ตลาดสดภูสิงห์ใช่ไหมคะอ๋อมาจากที่อื่นด้วยใช่ไหมไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม อ๋อเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ถามนะคะไม่ได้เห็นหน้าโดนอันนี้ก็จะอยู่ตรง ทวีกิจ2ภูสิงห์นะคะเพื่อน ดูบรรยากาศตลาดนะคะ คนก็ มาห่างๆนะคะ FC นะคะ ก็จะเหมือนจะเป็นทางผ่านเหมือนตลาดจอมพระ บ้านแอดเลยนะคะก็จะผ่านไปผ่านมาก็ขับจะรถผ่าน นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินตลาดกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะขายกุ้งขายปลาหมึกนะคะอันนี้บริเวณตลาดนะคะ FC ก็จะมี ขายปลานะคะเดินชมตลาดกันนะคะขอโทษนะคะแม่ ค่ะเดี๋ยวเดินคนเขานะคะ ก็จะขายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าในตลาดมีอะไรบ้าง เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวแดงนะคะพี่ แม่สวัสดีค่ะ แม่หนูมาจาก จอมพระนะแม่เพราะว่ามาถ่ายงานมาเยี่ยมลูกสาวก็เลยแวะมาถ่ายที่ตลาด แม่นี่เป็นของป่าหรือว่ายังไงคะ ของป่าเนาะ เขาขายกำเท่าไหร่คะแถวนี้ กำละ10เหรอคะ โหแม่บอกว่าขายกำละ10 บาทเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวลองกินดูดีกว่าแม่หนูเอา2 กำนะคะแม่ เนี่ยเอาตุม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 กับบานๆอันไหนกินดีกว่ากัน
เท่ากันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม หนูอยากได้ตุมๆเดี๋ยวเราซื้อผักนะคะเพื่อนๆผักกระเจียว20 บาทนะคะ ค่ะ นี่นะคะมี ผักป่าก็จะมีเดี๋ยวนะคะแม่
ง่ายถูกหมูง่าย
ตูบมูบ นี่นะคะเพื่อนๆผักป่าด้วยกำเท่าไหร่คะแม่
5 บาท อันนี้กำ15อันนี้กำ10
อันนี้กำอ๋อเอากระเจียวทำไมขายถูกกว่าล่ะ
ก็ อันนี้มันคนละราคากันนะ
เดี๋ยวนะคะเพื่อนเราเดี๋ยวพักเบรกกัน เอาโอเคเพื่อนๆเราได้ดอกกระเจียวแล้วนะคะนี่กำละ10 บาทโอ้แล้วแต่ที่สุรินทร์กำละ20นะคะเราก็เลยอ่ะมาถึงที่บ้านนี่ก็ ติด ดงก็จะอร่อยอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะตลาดเล็กๆน้อยๆเล็กๆนะคะเพื่อนกระจุมกระจิมดีนะคะมีขนมครกด้วยไปแล้วยาย ได้ผักกระเจียวแล้วนะคะเพื่อน นะคะ มันก็จะเป็นฝั่งโน้นนะคะ คนก็ไปห่างๆนะคะมันมีไก่ทอดเหมือนบ้านเราด้วยนะคะ ก็จะมีหม้อไฟ นี่นะคะเดี๋ยวเดินดูนะคะเดินดูตลาดนะคะ ไม่ใช่ได้ผักหวาน ได้กระเจียวนี่เขาก็จะมีตบหมู นะคะมีดอกกระเจียว อันนี้ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะแผงก็เปิดยังไม่หมดนะคะ มีเนื้อนะคะแผงนี้ก็จะเป็นแผงเนื้อข้างหลังก็จะเป็น บรรยากาศข้างหลังได้ดูบรรยากาศข้างหลัง ก็แถวนี้ก็จะเป็นสวนมันนะคะ FC นะคะข้างหลังก็จะเป็นสวนมันนะคะ โน่น ป่ามันนะคะ FC นะคะ เพราะว่าแถวนี้เขาจะทำไร่มันกัน ดูสวนมันแล้วนะคะเพื่อนก็เอามาดู กับข้าวต่อเมื่อวานเราซื้อตรงนี้หรือเปล่า แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เมื่อวานซื้อปลาไปวันก่อนเนาะ
จ้าวันก่อนวันนี้เพิ่นไม่ได้ไปหาเด้อ
ต้มอร่อย ผมไม่ได้ไปหาอะไรไม่ได้ปลาหลาได้ดอกกระเจียวแล้วแม่
เพิ่นไปบ้าน จ้า
กระเจียวตรงเนี้ย
ได้ดอกกระเจียว
ค่ะ
เอาขาที่หลังอันนี้
ที่ ขาได้กินบ่อยที่บ้านมีค่ะ
อ่า
จ้าขากินบ่อยค่ะ
ไข่มดแดง ไข่ก็มีแต่ลูกเล็ก
ค่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นโอ้เห็ด ผึ้งนะคะเพื่อนก็จะมีเห็ดผึ้ง
เห็ด
เขาขายถุงเท่าไหร่แล้วแม่ถุงใหญ่
เห็ดยูคา เห็ดยูค่ะ
ยุดคือค่าถุงเท่าไหร่ละแม่
อร่อย
อ๋อค่ะค่ะ
เสพด้วยเห็ด
มีผักหนามด้วยโอ๊ย
ผัก
จ้ามีผักน้ำ
ทำไมเรา
น้ำเห็ดยูคา
จ้า
ทำเท่าไหร่กันนี่
กำละ10 บาทจ้า
อุ้ย คอยว่านาเอาผักกันนี่หมดเลยแหม
เอ้ยเอาก็ได้
ก็สิอยากได้ผักหนาม
เอาหลายๆอย่าง
ซื้อผักหนามด้วยไหมพี่เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกละ เอากำหนึ่งได้ไหมคะ
เอากำหนึ่งค่ะได้ค่ะ
เอาอ่อนๆให้แน่จ้า
อ่อน
อ่อนๆจ้าโอเค
ไหม ค่ะ
นี่ค่ะ10 บาท โอ้ค่ะ นี่เพื่อนๆมาไกลบ้านป่ะ
ค่ะ
หนูผักน้ำท่าสุรินทร์นะคะ FC ท่าสุรินทร์น่ะ20 บาทนะคะเพื่อน กระเจียวนี้ก็ถ้าซื้ออยู่สุรินทร์20 บาทแล้วก็อดมากินที่ศรีสะเกษดีกว่าว่าถูกกว่าก็เลยซื้อนะคะได้3อย่างนะคะ FC ก็จะมีผักหนามผักหนามนี่เกิดผักดงหรือว่าเก็บมาหรือว่าปลูก
เก็บมาค่ะตามในนั่นน่ะน้อง
เก็บมานะคะ ตามหนองใช่ไหมไม่ได้ปลูกเนาะ
ไม่ บางคนก็จะเอามาปลูกแต่นี่ไปเก็บเอาตามน้อง
เก็บผักตาม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
นะคะเพื่อนๆ ก็ ผักหนาม น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนที่ ไอ้ที่หมุนใส่นี่เพราะอะไรรู้ไหมไม่น่าซื้อกระเจียว2 มัดเลย เขาชอบผักหนามเนาะเอาไปผัดนะเขาชอบ
จ้า
เอาไปต่อนะคะเพื่อนนะคะขอบคุณมากนะคะอันนี้พี่ก็มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะมาจากจอมพระจ้ามาจากสุรินทร์ก็ทำ YouTube แล้วก็มาเยี่ยมลูกด้วยก็เลยแวะมาถ่ายตลาดภูสิงห์นะคะบรรยากาศตลาดภูสิงห์ไปนะคะขายดีๆเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขายดีๆทุกคนนะจ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะเพื่อน นะคะ ให้ชมบรรยากาศตลาดนะคะเพื่อน FC โหมีดอกไม้ด้วย นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น สองฝั่งเลยนะคะเดี๋ยวนะให้ดูสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนม เนยนะคะเพื่อน ว้าว ลูกสาวก็ขาย ค่ะนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดนะคะตลาดภูสิงห์นะคะก็จะมาตามถนนนะคะ แม่มารับแล้ว นี่ค่ะบริเวณตลาดนะคะ ก็จะมีฝั่งสองฝั่งทางนะคะเพื่อน FC วันนี้ก็ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พามาชมบรรยากาศตลาดอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มีส่วนมากจะเป็นอาหารป่ามากกว่านะคะพี่ ขายราคา ถูกกันเองนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พาเดินชมบรรยากาศตลาดอำเภอภูสิงห์นะคะก็ ถึงเวลาสมควรนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะพอได้รับ ความบันเทิง นะคะ ความสำราญนะคะไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ FC ถ้าหาก ผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มีรถบัสด้วยเพื่อนๆ ภูขันภูสิงห์โรถเมล์นะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆต่อไปนะคะ คลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ